ทะทรงสถิตกลางใจชน องค์ภูมิพลเทิดหล้า ขอทรงพระเกษมเปรมปรีดา คู่ดินคู่ฟ้า คู่ไทยเทอญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า บริษัท เจ เอส แอล Global Media จำกัด และสถานีโทรทัศน์ช่องวัน
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ก็ใช้เวลาอยู่ประมาณ สามสี่ ปีเท่านั้นก็มีอยู่ประมาณ แปดสิบ ล้านได้ รู้สึกเหมือนมีความสุขกับการที่มีเงิน ตอนนั้นมีรถประมาณ เก้า คัน วันนี้ขับไปชนกับทิ้งไว้ตรงนั้นเนี่ยยังมีอีก แปด คันที่บ้าน ขายทุกอย่างที่มีทั้งหมดเลย เงินสดตอนนั้นมีติดตัวอยู่ สองพันแปดร้อย บาท ผมเชื่อมั่นว่าในหลวงพิจารณามาอย่างรอบคอบแล้ว
ครับ
ไม่มีใครอยากให้ประชากรของพระองค์เป็นคนจน เป็นเกษตรกรแล้วมีรายได้เดือนละสี่ล้าน มันก็น่าจะเป็นเกษตรที่พอเพียงใช่ไหมครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับสู่รายการเจาะใจครับเรื่องราวของรายการเจาะใจในวันนี้เป็นเรื่องราวของการ ค้นพบที่ยิ่งใหญ่ค้นพบความเป็นจริงของธรรมชาติค้นพบความเป็นจริงของตัวเองเป็นแสงสว่างอย่างหนึ่งของชีวิต และว่ากันว่าการค้นพบนี้เป็นการค้นพบที่มาจากวิกฤตของชีวิตแขกรับเชิญของเราเคยเป็น คนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตถ้าวัดกันในแง่รายได้นี่ก็ถือว่าดีมากๆในวัยที่อายุสามสิบกว่าปีสามารถทำรายได้มีเงินเป็นของตัวเองเกือบหนึ่งร้อยล้านบาทเป็นคนที่มีการศึกษาระดับปริญญาเอกแต่แล้ววันหนึ่งชีวิตก็พลิกผันกลายเป็นหนี้เป็นสินทั้งตัวมีเงินเหลืออยู่เพียง สองพันแปดร้อย บาทติดตัวเขาจะทำอย่างไร สิ่งที่เขาเจอที่เป็นวิกฤตนั้นทำให้เขาค้นพบตัวเองค้นพบความเป็นจริงที่ในธรรมชาติค้นพบคำสอนของพระเจ้าอยู่หัวที่จริงๆท่านก็สอนพร่ำเรามาเป็นระยะเวลายาวนานและสิ่งที่ค้นพบนี้ทำให้ชีวิตค้นพบความสุขที่แท้จริงขอต้อนรับดร.เกริกมีมุ่งกิจครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ขออนุญาตเรียกว่าอาจารย์นะฮะเพราะว่าจริงๆท่านก็เคยทำอาชีพเป็นครูบาอาจารย์อยู่แล้วด้วย
สวัสดีครับ ครับผมได้ครับ ครับ
นะฮะ เอางี้เรื่องที่ผมเล่ามาเป็นเรื่องจริงหมดใช่ไหมฮะอาจารย์เคยรวยตั้งแต่หนุ่มเลยแล้วก็เคยวิกฤตยิ่งใหญ่เลยครบถ้วน
ครับผม
ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อ่ะงั้นย้อนไปตั้งแต่วัย เด็กเลยคนจังหวัดอะไรครับ
เอ่อผมคนจังหวัดปราจีนบุรี ปัจจุบันอยู่จังหวัดสระแก้ว
ครับ
เอ่อ เอ่อพ่อแม่ทำการเกษตร
ฮะ
ครับ
เป็นแบบว่า ลูกหลานเกษตรที่พ่อแม่อยากให้สืบทอดเกษตรไหมหรือว่าอย่างไรครับ
เอ่อ พ่อแม่เห็นว่าการเกษตรเป็นเรื่องที่ลำบาก
ครับ
แต่ก่อนก็สอนให้เป็นเจ้าคนนายคน
มันเกิดสูตรนั้นขึ้นมาตั้งแต่กี่ปีก่อนผมก็ไม่รู้นะแต่ได้ยินคำสอนแบบนี้ทุกคนต้องไปเป็นเจ้าคนนายคนหมด
ครับผม
แล้วใครจะเป็นลูกน้องก็ไม่รู้
นั่นสิครับ
ฮะ
<laughs> แต่ก่อนการเรียนก็ไม่ใช้เงินมากมายอะไรนัก
ครับ
แต่พ่อแม่ก็ต้องเสียที่ไปเรื่อยๆเวลาส่งผมเรียน
อ๋อ
แต่ก่อนมีที่ประมาณห้าร้อยไร่ที่ที่บ้าน
ครับ
พ่อก็ตัดขายไปทีละไร่สองไร่ทุกครั้ง
ค่อยๆขายนาไปเรื่อยๆเพื่อส่งลูกให้ไปเป็นเจ้าคนนายคนตามสูตร
ใช่ครับ ใช่ครับผม ครับ
อ้าวแล้ววิถีมันไปไงต่อฮะอาจารย์
ก็ เรียนไปเรื่อยๆจริงๆการเรียนเนี่ยมันมันไม่ใช่เรื่องยากเย็นเลย
ครับ
ถ้าแค่นั่งเรียนแล้วสนใจจะเรียนจบถึงชั้นไหนก็ได้ เพราะผมถือว่าใครก็ตามที่เรียนจบปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอก ไม่ใช่คนฉลาด
เอาแต่อาจารย์เป็นจบด็อกเตอร์เลยนะ
ก็เรียนเพื่อหนึ่งจะรู้สองเพื่อจะได้ใช้ประโยชน์จากจากการเรียนผมจบปริญญาตรีเอกภาษาอังกฤษ
โอ้ไม่เกี่ยวกับ
คณะศึกษาศาสตร์
ไม่เกี่ยวกับเกษตรเลย
พอเรียนปริญญาโทเรื่องแคบเข้ามาแล้วบริหารการศึกษา
ครับ
พอถึงปริญญาเอกผมเรียนเรื่องวรรณเกษตร
ทำไมถึงไปเรียนวนเกษตรครับ
ชอบตั้งแต่เด็ก คิดว่าการเรียนสูงสุดคือปริญญาเอกเราขอจบปริญญาเอกเรื่องที่เราชอบ
ในเรื่องที่เราชอบอ๋อ
ใช่ แค่นั้น
วนนะนี่ก็คือป่าไม้
ใช่ใช่
แล้วก็เกษตรศาสตร์แล้วก็มีของอาจารย์นี่มันรวมกัน
เกษตรศาสตร์เลยใช่ เป็นวิชากระเทย
อ่า
คือการปลูกต้นไม้ผสมผสานกับการเกษตรต่างๆและอยู่ร่วมกันได้เป็นระบบนิเวศที่ดี
อืม อืม
เพราะเรื่องนี้ ในหลวงทรงสอนมานานแล้ว ทั่วโลกรู้จักกันหมด
ครับ
ว่าป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างเกษตรผสมผสาน
ฮะ
เป็นสุดยอดของของเกษตรกร
ฮะ
แล้วก็ยั่งยืนถาวรที่สุด
ฮะได้ทำอาชีพเกษตรไหมครับหลังจากเป็นด็อกเตอร์แล้ว
ไม่มีโอกาสได้ทำเพราะว่าจะทำพ่อแม่ก็ รู้สึกเสียใจว่าไม่น่ากลับมาทำ
อืม
เพราะว่าเสียที่ดินไปเยอะตอนนี้เหลืออยู่เก้าสิบเก้าไร่เอง
จากห้าร้อยเหลือเก้าสิบเก้าฮะ
จากห้าร้อยขายจนส่งเสียเรียนหมดแล้วยัง
ยังจะกลับมาทำนากับพ่ออีกเหรอ
เออ สุดท้ายพ่อปฏิเสธไม่ไม่มาทำ
ครับไปทำอะไรครับ
ก็สอนเรียน
ไปเป็นอาจารย์
ครับเป็นอาจารย์ ตอนแรกผมสอนวิชาภาษาไทยที่โรงเรียนที่ผมอยู่คือโรงเรียนดาราสมุทร
โอ้โอ้ดังดังดังโรงเรียนนี้
ศรีราชา อยู่ประมาณสิบสองปี
โอ้เป็นครูคงไม่รวยขนาดมีเงินเกือบร้อยล้านได้มั้ง มันยังไงครับ
เนื่องจากว่าศรีราชา ชลบุรี
ครับ
บริเวณภาคตะวันออก
ครับ
ที่ดินราคาดี
อืม
เราก็เห็นว่าเออว่างๆเราก็ไปดูว่าที่แปลงนี้เขาขายเท่าไหร่
นี่กี่ปีก่อนอาจารย์
ประมาณเกือบเกือบสามสิบปีแล้วครับครับผม
สามสิบปีก่อน ฮะ
บางแปลงซื้อไว้แสนหนึ่ง สามสี่เดือนมีคนมาขอซื้อล้านหนึ่ง
โอ้สิบเท่าเลยเหรอ
ใช่บางทีซื้อล้านเดียวกลายเป็นสิบล้านภายในเวลาเดือนสองเดือนเท่านั้นเอง
อ๋ออาจารย์ก็เลยไปซื้อที่ขายที่ซื้อที่ขายที่อยู่
ครับ ครับ ครับ
อ่า
บางที่แปลงใหญ่หน่อยเราอาจจะวางมัดจำสักสามล้าน ภายในสามเดือนเราต้องหาคนมาซื้อให้ได้
อ่า
ขายได้สิบล้าน
อ่า
บางทีก็สิบห้าล้าน
โอ้โหเฟื่องฟูมาก
ภายในสามเดือน แล้วเราก็เขาเรียกโอนไปเลยไม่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 ผ่านเรา
อ่ายังไม่ทันถึงเราเลย
ใช่
คือมันได้
เราแค่วางมัดจำไว้เท่านั้นเอง
อ่าได้เงินเร็วมากอ่ะ
ใช่
อ่า
ก็ใช้เวลาอยู่ประมาณ สามสี่ ปีเท่านั้น
ครับ
เออมัน
มีเงินเท่าไหร่ครับ
มันก็มีอยู่ประมาณแปด แปดสิบล้านได้
โอ้โห แล้วยังเป็นครูอยู่ไหมครับ
เอ่อตอนนั้นไม่เป็นแล้วครับ <laughs> คือออกแล้วเพราะว่าเป็นเอ่อเป็นครูรู้สึกว่ามันกว่าจะได้เงินเดือนมันเดือนหนึ่งนะ
พอ อ่าเงินเดือนหลักหมื่นไหมอาจารย์ตอนนั้น
สามสิบวันนะ ตอนนั้นก็หมื่นหมื่นเศษๆฮะ
หมื่นเศษ
ครับ
แต่ซื้อที่ขายที่มีเงินอยู่ในตัวแปดสิบล้านแล้วไม่สอนแล้ว
ครับ ไม่สอนนะรู้สึกเหมือนมีความสุขกับการที่มีเงิน
อืม
ตอนนั้นรู้สึกว่าคนที่มีเงิน ต้องการมีเงินมากเพิ่มมากขึ้น
อืม
ไม่ได้หยุดอยู่กับที่ เอ่อสุด
แม้มันจะแปดสิบล้านก็ไม่หยุด
ใช่ ไม่พอ ตอนนั้นไม่คิดอะไร ไม่คิดถึงสัจจะจริงๆว่าเป็นอะไร สัจธรรมจริงๆมันคืออะไร
ตอนนั้นเอาอะไรเป็นที่ตั้ง
ตอนนั้นเอาเอาเงินเป็นตัวตั้งแหละ
อ่า
เอาเงินเป็นตัวตั้งมีแปดสิบแล้วไม่พอต้องมีให้ครบร้อยให้ครบพัน แล้วก็ทำไปเรื่อยๆโดยที่คิดว่ามีเป็นความสุข
คิดว่าเป็นความสุขอ่า
ใช่ ตรงเนี้ยที่เสียหาย
เออ
คือหมายความว่าเรา มีเงินเราก็จะไปกับพรรคพวกไปกับธุรกิจการการซื้อขายที่ดินไปกินอาหาร
มา ต้องพาเขาไปเลี้ยงไปนู่นนี่อ่ะ
ตามใช่หลายแห่งจนลืมไปว่าเรามีเมียมีลูกอยู่
อ่า
บางทีกลับมาบ้านก็
ไม่เจอกัน
ดึกแล้วไม่เจอกันแล้ว
อ่า
บางทีคิดว่าทำนี่เพื่อครอบครัว
อ่า
แต่ไม่รู้ครอบครัวอยู่ไหน
อ่า
ครับผม
อาจารย์ก็อยู่ในบ่วงนั้นเหมือนกัน
ใช่ฮะ
ก็ฟังดูดีแล้วอยู่ๆมันปลึบหายหมดเลยได้ยังไงครับ
คงจะโลภมากมั้งความไม่พอของคนน่ะ เออมันมีที่อยู่แปลงหนึ่งเออ
สมัยนี้นะอาจารย์สิ่งที่อาจารย์พูดว่าความโลภนะ
เออ
เขาเขามีศัพท์ใหม่
ว่า
เขาเรียกว่าความทะเยอทะยาน
อ๋อทะเยอทะยาน
ครับแล้วก็พาไปลงเหวกันไม่ไม่รู้กี่คนแล้ว ฮะ
เออ ไอ้ที่แปลงนั้นเขาขายอยู่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย ล้าน
โอ้โห
ทั้งแปลง
อ่าฮะ
เอ่อวางมัดจำสองร้อยสี่สิบล้าน
แปลงใหญ่มาก ฮะ
เอ่อผมก็ดูไปติดต่อคนซื้อส่วนใหญ่จะเป็นต่างชาติ
แปลงใหญ่ขนาดนี้คงมาทำกิจการใหญ่โตละอ่ะ
นะ ไปดูเรียบร้อยแล้วก็ตกลงว่า เขาจะซื้อในราคา สองพันสี่ร้อย ล้าน
วางมัดจำสองร้อยสี่สิบ
วางมัดจำเขาขาย หนึ่งพันสี่ร้อย ล้าน
อ๋อเขาขายพันสี่
นะ
ต่างชาติมาดูแล้วอยากซื้อในราคา สองพันสี่ร้อย
สองพันสี่
ถ้าเป็นไปตามนั้นเรากำไรแน่ๆ หนึ่งพันล้าน
พันล้าน อืม
จากแปดสิบล้านเราจะกลายเป็นพันล้าน
ใช่
เข้าทาง
แน่นอน
อ่า
ตังมีแปดสิบล้านไม่พอ
แปดสิบ
ไปชวนเพื่อนที่มีตังด้วยกัน
ฮะ
อีกสามคน
ฮะ
เอามาคนละ
แปดสามยี่สิบสี่
เอามาคนละแปดสิบล้าน
โอ้อาจารย์เทหมดหน้าตัก
เทหมดหน้าตัก
ฮะ
เพราะคนซื้อแน่นอนมาดูแล้ว
เอาแน่
เรียบร้อยแล้วเอาแน่นอน
อ่า
ก็เลยตัดสินใจวางมัดจำไปสองร้อยสี่สิบล้าน
ฮะ
เสร็จแล้ว สามเดือนแรกคนซื้อไม่มาซื้อ แล้วไม่ใช่มีหลายเดียวนะหลายรายมากผมก็พยายามสามเดือนแล้วทางเจ้าของที่ก็ก็เห็นใจ
อ่า
ว่าเงินมาเยอะสองร้อยสี่สิบแล้วก็ยังไม่ยึด
อ่า
จนกระทั่งครบสิบสองเดือนพอดีใช้เวลาสิบสองเดือนในการหาคนมาซื้อแล้วซื้อเหล้าหลายต่อหลายราย
เออ
ทุกคนชอบหมดทำเลดีอะไรดีแต่สุดท้ายไม่ซื้อ
แล้วอาจารย์หาเจอไหมว่าทำไมเขาไม่ไม่ซื้อ
ไม่ซื้ออาจจะเป็นเพราะว่ามัน มันมีวงการใต้ดินเยอะในวงการมีการขู่สำทับถ้าซื้อแล้วทำธุรกิจไม่ได้หรอกเดี๋ยวระเบิดเดี๋ยวอะไร คนที่
คือ มีนอกเกมอะไรพวกนี้ด้วย
มีนอกเกมใครจะกล้าแล้วคนที่พูดก็เป็นคนที่ค่อนข้างมี
อย่างนี้ใช่ไหม อำนาจ
มีอำนาจ
อ๋อ
สุดท้ายหมดเลยไม่มีเหลือ ทำเสียใจไม่เสียใจมากตอนนั้นนะเพราะเรามีไม่มีอะไรเหลือเลยแปดสิบล้านที่เรามีเราต้องขายบ้านขายรถที่มีทั้งหมดนะ
ตอนนั้นอาจารย์มีแบบรวยไหมมีอู้ฟู่ไหมมีรถหลายคันมีบ้านหลายหลังอะไรอย่างนี้ไหม
โอ้ยเยอะเยอะคือผมตอนนั้นมีรถประมาณเก้าคัน
โอ้โห
แต่ผมไม่ไม่ได้ซื้อรถใหม่นะคือผมความคิดผมคือผมมีเก้าคันรถที่สภาพดีหน่อย
ฮะ
วันนี้ขับไป ชนกับทิ้งไว้ตรงนั้นเนี่ยยังมีอีกแปดคันที่บ้าน
อ๋อ
<laughs> คือคือ
คิดแบบนั้น
คิดแบบนั้น บ้านก็มีแล้วแต่บางคนบอกให้ซื้อตัวนี้ไว้ก็ซื้อไว้ซื้อไว้เพื่อจะขาย
อ่า เก็งกำไร
เก็งกำไรก็ ไม่เหลือเลยเลยเหลือหนี้สามล้าน มั่งคั่งไม่ได้หมายความว่า ร่ำรวยความสมบูรณ์พูนสุขผมเรียกว่ามั่งคั่งทุกอย่างจะทำงานทุกทุกคนวางแผนหมดเลย
ครับ
แล้วทำไมเกษตรจะไม่วางแผน คือเหมือนว่ามีแผนที่ชีวิตตั้งแต่สิบห้าปี เป็นต้นไปไปถึงอีกร้อยปีข้างหน้าขายทุกอย่างที่มีทั้งหมดเลยเงินสดตอนนั้นมีติดตัวอยู่ สองพันแปดร้อย บาท
คือวันนี้อยากมาชวนพี่ดูคุยเรื่อง
มีอะไร
ตอนเช้าๆเนี่ยผมว่าทุกคนเป็นนะฮะตอนนี้
อ่าตอนเช้า
จะมีคนส่งดอกไม้ให้เราทุกเช้าครับ
ๆอ๋อในกลุ่ม
ใช่ในกลุ่ม
<laughs>
ไลน์
สนับสนุนโดย แลคตาซอยเอ็กซ์ตร้าสามร้อย ดัชชี่ประโยชน์ดีๆทุกเวลา วันนี้ทุกผลิตภัณฑ์ตราช้างเรียกชื่อใหม่ว่า เอส ซี จี